ครับผมสวัสดีครับครับอยู่กับเรานะครับ ช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ วันนี้ว่า ตูลู่จะ ใช้ความระบบสัมผัส เก่งขนาดไหน นะครับ พอดีก็จะมียาวิตามินนะครับ แล้วก็จะมาใส่กับหน่อไม้นะครับ ว่าพูดเสียงดังไม่ได้แล้วตูลู่ได้ยิน ถ้าได้ยินแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่กินเนาะ ตอนนี้ผมไปหาหน่อไม้มาแล้วนะครับ มาแล้วครับของชอบของตูลู่ทั้งนั้นเลย นี่ครับอยู่ในถุงปุ๋ย หน่อใหญ่มากครับหน่อใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ว่าตูลู่เขาจะ แน่นอนขนาดไหน เดี๋ยวรู้ แต่เราก็จะบังไว้นะครับไม่ให้เขาเห็น นี่นะครับ ว่าจะแน่นอนขนาดไหน นี่อยู่ข้างหลังนะ ตอนนี้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นี่ครับ หน่อไม้อ่อนๆเลยครับ อ่อนๆเลย ผมจะหาที่ เสียบเนาะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลนะครับไม่ได้ด้วยมนต์ต้องเอาด้วยคาถา นี่นะครับมาดูนะครับนี่ เอาแล้วนี่ครับ อันนี้ยัดไป ยัดไป นี่นะครับ จะมาพิสูจน์กันว่า ตูลูจะ ใช้ระบบ สัมผัสได้ขนาดไหนครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน จะต้องปอกเปลือกออกด้วยเดี๋ยว เขาจะเอาไปปอกเปลือกอีกเนาะ มันจะลำบาก ประมาณนี้เลยครับ ว่าตูลูจะสัมผัสได้ขนาดไหน ให้ไปแล้วเขาจะกินไหม นี่ครับ แล้วก็ตัดนี้ก่อน มาลุ้นกันนะครับว่าตูลู จะกินหรือไม่กิน ปิดไว้ก่อน ตูลู ปั๊บ อ๊บ นี่นะครับ เอาเคี้ยวไปแล้วกินไหม กินไหมชอบไหม นี่ เนื้อเซียนเนื้อฟ้ายังมีเซียนครับ นี่ กินหรือไม่กิน ลองดูนะครับอันนี้ยอดอ่อนๆนะครับ
โอ้ไม่เหลือแล้วครับ ไม่เหลือแล้วครับ
อันนี้ยอดอ่อนๆเลย
หน่อไม้ขนาดนี้ไม่กินก็ไม่เหลือแล้ว อาหารโปรดไปแล้ว
เพราะว่าเขาถ้ามี ยามีอะไรนี่เขาจะรู้มากนะ เดี๋ยววันนี้เจอแล้วนะครับนี่ นี่ มาลุ้นกัน นี่นะครับ ก็ปิดตรงดากตรงก้นไว้ เพื่อที่ไม่ให้เขาสัมผัสได้นะครับ นี่นะครับดูครับ เอาตัวรวยไหมฮะ ตัวรูบอกชอบ นี่ครับเหนือฟ้ายังมี เหนือฟ้ายังมีฟ้า <laughs> ลองไปกินดูสิ นี่นะครับเห็นไหมโอเคยังครับ นี่นะครับ มีตะนอบลึบลึบเลย ธรรมดาเขาจะไม่กินนะครับ ถ้าเราใส่ยาไปนี่เขาจะไม่กิน แต่วันนี้อ่ะ ห้ามคายนะ ของหายากนะเนี่ยโอ้โหไปหาตั้งแต่เช้าครับกว่าจะได้มา ลองใจกันนะครับว่า ระหว่าง คนกับ ช้างนี่ใครจะมีความสามารถ กว่ากัน นี่ เพราะว่า ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับเข้ามาชมเข้ามาเม้นนะครับ นี่นะครับ เราก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เหมือนเขาระแวงเขาระแวงมาก ถ้ารู้ว่าเราใส่ โน่นใส่นี่นี่เขาจะไม่กินเลย แต่วันนี้เรามีสูตรของเราเหมือนกันนะครับ เราก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ ก็ยัดไส้นะครับ ยัดไส้ให้นี่นะครับ ทำรูแล้วก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ทีหนึ่งก็ เมื่อกี้หมดไปแล้ว6ก้อนนะครับถ้านี้อีก3ก็จะเป็น9ก้อน นี่ก็ต้องปิดไว้เหมือนกัน มาลุ้นกันครับลุ้นกันเลย ปอกให้กินอย่างดีเลยครับนี่ ปอกให้เลยอย่างสะอาดสะอ้านเลย ตูลู ตูลู ปึ๊บ ทำไมไม่เอาเยอะ ปึ๊บ เฮ้ยทำไมกัดอย่างนี้คราวนี้ทำไมกัดอย่างนี้ ห้ามนะเว้ยห้ามเว้ย โอ้กัดครึ่งเลยครับ ใช้งวงสัมผัสด้วยใช้งวงสัมผัสด้วย <laughs> คราวนี้ใครจะเป็นฝ่ายผู้ชนะ ดูครับดู กินเข้าไปพ่อพายเอ้ย กินเข้าไป นี่นะครับ ไม่เหลือ ไม่เหลือครับไม่เหลือ เดี๋ยวจะต้องบังไว้อีกก่อนจะต้องบังไว้อีกก่อน เดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขาจะไม่กิน นี่ครับประมาณนี้เลยครับ นี่เลยครับ นี่หมดไปแล้ว9ก้อน ก้อนที่10
ไปกันตัดจ้วง
ก้อนที่10ก้อนที่11ก้อนที่12แล้วนะครับ นี่นะครับเหนือเซียนเหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับ เราก็เอาอันนี้ปิดไว้
นาตลู
นี่นะครับ
ตุลูตุลู ทุกคนได้ไหม
ให้กินอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาตัดตรงนี้ เดี๋ยวให้ตุลู ตุลู แสบหลายแสบหลาย อ่ะ ไม่เหลือ ไม่เหลือครับไม่เหลือ อีกชุดหนึ่งสิ ชุดสุดท้ายครับ ชุดสุดท้ายนะครับยาบำรุงนะครับไม่รู้ก็ให้กินครั้งละกี่เม็ดเดี๋ยวนี้10 กว่าครับก็คงจะ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ตูลู นะ ชุดสุดท้าย อ้าวเดี๋ยว นี่เหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับเหนือฟ้ายังมีเซียน เรียบร้อย นี่ตูลู เห็นไหมนี่จริงไหมเรียบร้อยไหมทีนี้ นี่ครับหมดไปครึ่งห่อไม่รู้เขากินครั้งละกี่เม็ดเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน มะขามเปียก กล้วยน้ำว้าบอระเพ็ด สารเป้ายาดำเกลือ หัวผักหนาหัวผัก หนามนะครับ วิธี รับประทานครั้งละกี่ห่อเนาะกี่เม็ดเนาะ วิธีใช้ให้กินยังไงเนาะ ก่อนเล็กเอามาแล้วไม่ยอมกินนี่ ทันกันแล้วทีนี้ อ้าว ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาเม้นนะครับเข้ามาพูดคุยทักทายนะครับ ในช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับผม